สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม มิสเตอร์ จี ที กันอีกครั้งนะฮะ ก็วันนี้ก็มาอยู่กันใน Minecraft อีกรอบนะ ก็วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมาครับ เอออยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นใครฮะ ไปดูกันเลยดีกว่า ครับคุณครับ
สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผม มิสเตอร์ จี ที ทู นะครับ ใช่ป่าวะ
ใช่แล้วครับ <laughs> ใช่แล้วครับ
<laughs> อยู่ผมเอ็มวันดอนทีวีเกมมิ่งนะครับ อยู่ผมเอ็มวันดอนแล้วก็
คุณ จี ที วีทู
เจ้าของ เจ้าของรายการนั่นเอง
ครับผมเนี่ยตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
อ้าว ผมก็ไม่รู้ครับ ผมเรียกไม่เป็นครับ
เอ่อ ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะไป The End กันครับ ไป
ฮะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปฆ่ามังกรกันฮะ
โอเคครับ
ครับ ครับ นู่นนะฮะ จุดสีเหลืองๆนู่นนะฮะ กำลังกำลังเดินทางไปอยู่ฮะ
อืม ครับผมกินไก่อร่อยมากครับผม
ครับ ผมก็มีครับ แต่ไม่ใช่ของกินฮะ
อ้าว เฮ้ย อื้อหือ
เฮ้ยอะไร คุณอย่าหยุดนะครับ
กระต่าย
ไหนกระต่าย
creeper ครับ เมื่อกี้ยืนล่อเลย
อ๋อ นะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ อีกประมาณ ไม่แน่ใจครับ ผมไม่เห็นครับ น่าจะสองร้อยกว่าเมตรแล้วครับ อ่าไปเรื่อยๆครับ
อืม
ไปเรื่อยๆ
อืม
เฮ้ย จะ คุณทำอะไรเนี่ยครับ
ผมสอยคุณครับ
<laughs> เออครับ
คุณไปไหนอะ
คุณสอยผมอะครับ นะครับ กำลังไปเหมือนกันครับ แต่รอครับ ใจร่มๆครับ ใจร่มๆ อีก เอ้ย คุณใจเย็นครับ
ว้ายกูได้นะ คุณคุณคุณเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร เฮ้ย
โอเคผมโด
คุณอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย คุณ โอ้ยโอ้ยแหลก คุณอยู่ไหนครับ โอ้โห อยู่ข้างหลังเลยครับ
ไปแล้วครับ อ้าว
ครับ อ่าครับ ตอนนี้เซิร์ฟเน่าอีกแล้วครับ แหลกอีกแล้วครับ อ้าว
โอเคไม่เป็นไรครับ
ครับ
เอาใกล้ถึงแล้วถึงยังวะ
ครับ
คุณอยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับ เข้าประตูนี้ก่อนฮะ
เอาเฮ้ยแล้วคุณมาไงอ่ะ
เดินเอาครับ
เฮ้ยเร็วเกิน
แล้วครับ
คุณถ่ายอยู่ป่ะครับเนี่ย
ถ่ายอยู่ครับ
ไปนอนก่อน เฮ้ยนอนทำไมวะ
ครับ นอนฮะ นอน นอน นอนดิเออ
อ่ะเราต้องนอนเหรอ
ครับ อะไรวะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เปล่าครับ เปล่าครับ
โอเคไปครับ
อ่า ครับ ปิดประตูด้วยฮะ
อันนี้คืออะไรครับตรงเนี้ย
เอ้ย อะไรครับ อะไรครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อนฮะ
เอาไปไปครับ
อ้าว อย่าแย่งกันลงสิครับ
เฮ้ย
อ้าว
นี่คุณทำไว้เหรอหรือว่ามันมีเองครับ
ครับ อะไรล่ะครับ
เนี่ยครับมันมีเองหรือว่าทางคุณทำเนี่ย
ทำครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมคัดแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวเช็คแกแป๊บนึงฮะ นะครับ กลับมาแล้วครับ ตะกี้ออกไปเออ รีเซิร์ฟนิดหน่อยฮะ อ้าว เฮ้ย เอา อ้าว
ไม่เสียงคุณเป็นงั้นครับ
เป็นยังไงครับ
อบอาบอู้อา
<laughs>
อะไรของคุณ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่ไม่นานท่านผู้ชมก็ได้ใช่ไหมครับ
คุณครับ มายังครับ
อ่า
งั้นเลยเหรอครับ
ขอบคุณใช่นั้นโอ๊ยกระตุก
ยังครับ มายังครับ
แป๊บนึงครับกระตุกอยู่ครับ
มา ครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปรอข้างบนฮะ อ๋อ
กระโดดไปแล้วนะครับ
ครับ เออ ถึงยังครับ
มาแล้วครับอืม
โอเคครับ เห็นแล้วฮะ มาเลยฮะ เข้ามาเลยฮะ เอา อ๋อ เออ ตะกี้มันสวนกันทำไมผมไม่เห็นคุณ
อืม
ขึ้นบันไดไปเลยครับ
เราต้องไม่นอนใช่ไหมครับตรงนี้
นอนไม่ได้ครับ
กาม
นอนเดี๋ยวระเบิด
แล้วคุณเอามาทำมะเขืออะไรเยอะแยะครับตรงเนี้ยมันก็กระป๋องเดียวกันครับ
ประดับครับ ประดับ ประดับ
เฮ้ย Slender Man ครับ
เอนเนอร์ครับ
อ้าวนึกว่า Slender Man ผมชอบข้ามา
อย่า ผมไม่ช่วยนะครับ อย่า
ผมไม่กลัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
กินยานี่ลูกเดียวครับรู้เลย
เดี๋ยวผมกิน เอ้ย ยิงกล่องดวงใจมันก่อนฮะ ช่วยกันยิงด้วยครับ เอ้ย เอ้ย มังกร ชนหาพี่มึงเหรอ ฮะ ยิงครับ ยิง ช่วยกันยิงนะครับ โอ้โห ไม่มีเสียงครับ ตอนนี้ เกม เสียงเกมเงียบมากครับ
ตายกูจะตายแล้ว
เออ
อย่าอ้าปากดิไอ้พวกกาก
เดี๋ยว ยา ยา ปุ่ม โอเคครับ ผมเริ่มเห็นอะไรขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว เอ้ย ไม่โดน เฮ้ย อ้าว อ้าว ผมทำไมยิงไม่โดนเนี่ยครับ คุณเอ็มครับ
ว้าวเออ
เออเดี๋ยว ผมกลับแคมป์ก่อน เอ้ย เดี๋ยวผมขอเบาเสียง Skype นิดนึงนะฮะ เออ เสียงดังมากครับผม โอเคฮะ โอเค ผมยิงไม่โดนอ่ะ อ้อย ชนทำพี่มึงเหรอ อ้อย หิวแล้วครับตอนนี้ คุณเอ็มครับ
ครับ
อย่างเงียบสิครับ
ผมกินไก่อยู่ครับ
เหรอครับ
ยังไม่มาเลยครับภาพแหลกมากเลย
อืม เอ้ยทำไมผมยิงมันไม่โดนเลย อ้าว อ้าว ไปชนกูสิครับ อู้ไม่โดน no อืมโอ้ โอ้ย ให้ตายเถิด อุ้ย Enderman เราจะไม่ยุ่งกับเจ้า
อะไรของคุณครับ
ผมยิงไม่โดนเลยครับ อ๋อ เฮ้ย ยิงไม่ได้เลยครับตอนนี้ครับ อ้าว ยิงไม่ได้ อ้าว ไม่ถึงสักที คุณออกไปไหนแล้วครับ
รุดครับ
เข้าใหม่ครับ ไอ้ ไอ้ เอ้ย กลับ กลับก่อนดีกว่ามึงเนี่ย
ไม่ต้องกลับครับ
อ้าว Enderman Enderman เหรอ มังกรเหรอ มังกร ชนกูปิวเลยมึง
อ่าอร่อยจริงเนื้อปิ้งย่างครับ
ครับ อะไรครับ
ดากุซ่าครับ น้องมาช่วยครับ Let's go on
ตอนนี้ผมจำทางกลับไม่ได้แล้วครับ โอ้โห โอ้ย ไม่ต้องส่งก็ได้ครับ
อ้าวผมอยู่ที่เดิม
โอเค มาแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย
อ่าทำไมคุณไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมไม่ทำไมเสียงไมค์คุณเป็นงั้นนะ
ยังไงครับ ไอ้
มันแบบว่า ยังไงไม่รู้ครับ
อ้าว
แต่ ประเมินแล้วไม่ดีครับมาอย่างเงี้ย
เออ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  ไม่ดีเหรอครับ
ไม่ดีครับไม่ดี
ครับ คุณเอ็มเขาเตือนมาอย่างนี้แล้วครับ ผมก็ไม่รีรอครับ โอเคครับ อ้อย เอ้ย โอ้โห มึงต้อนรับกูอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แดกครับเฮ้ย
ครับกลับมาแล้วครับ
แอปเปิลทอง
อ้าว
เยี่ยม
เพิ่มเพิ่ม
เยี่ยมไป
เพิ่มอะไร เพิ่ม เพิ่มได้หมด เพิ่ม อันนี้คืออะไร คืออะไร
เฮ้ย
ไม่รู้ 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 ไม่ชี้ โอเคครับ กลับมาแล้วครับ
ผมต้องการที่จะฆ่ามัน
ตอนนี้คุณอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างบนครับ
นะครับ เอ๊ะ บนไหนฮะ
บนมังกรเนี่ยมาแล้ว
คุณขึ้นไปยังไงครับ
เฮ้ย
ตาย <laughs> ตกโลกแล้วครับ
เฮ้อ ไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับ
ผมเอาลูกกระต่ายนั่นน่ะเคลี้ยงขึ้นไปครับ
อ๋อครับ
แล้วผมก็
โอเค
ก็เลยเจอมังกรชนลูกแก้วนั้นผมก็หมดผมจะกล่าวว่าจะปาลงไปที่ตัวมันเพื่อจะลงมาซะหน่อย
โอเคครับ เดี๋ยวผมกำลังยิงกล่องดวงใจมันอยู่ฮะ
กล่องดวงใจผมทำลายไปกล่องหนึ่งครับ
ครับ เยี่ยมครับ ทำอะไรได้ตั้งกล่องหนึ่งฮะ
มันมีกี่กล่องครับ
เออ เสาๆอะครับ ที่มันเป็นเสาๆทั้งหมดนะฮะ ไออันที่มันลอยๆอยู่ข้างบนนะฮะ อ้าว
นั่นแหละครับ
อ้าว ยิงไม่โดนนี่แหละ โอเคครับ โดนแล้วครับ ใจเย็น Enderman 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 ใจเย็น ใจเย็นพวก โอ้ย โอ้ย ใจเย็น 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 โอ้โห มันอันตรายไหม เสียงแสบแก้วหูมากครับ โอเคครับ หมดยังครับเนี่ย เอ่อ หมดยังว่า เหลือกี่นาทีเนี่ย
เฮ้ย
สองนาทีเลยเหรอ เป็นไรอีกครับ
โดนมันชนครับ
โอ้ยโอ้ย
กินลูกไม่ทัน
เจอมันชนเหมือนกันครับ
ตายไหมครับ
ไม่ตายครับ ยุบไปสองหัวใจ
แอปเปิลทองกินไม่ทัน
ครับ อ่ะ ผมลืมแอปเปิลทองไปละ
ผมจมน้ำไม่ได้ตายครับ
น้ำอะไรครับ
น้ำที่มันอยู่ตอนที่ลงมาครับ อนาถไหมครับ
ครับ ครับ มาช่วยกันยิงมังกรครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
โอ้ย ยิงไม่โดน
มันเป็นบั๊กอะไรวะเนี่ยเอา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 
ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน อ้าว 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 ผมยิงมันไม่โดนเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้จังหวะหัวใจเต้นอย่างสุดยอดมากครับผมกำลังไปหาคุณ
โอเค โอเค ไอ้ย โดนดิ โดน อืออือสองทีได้ไหมโอ้โหไม่ได้ เสียงพวกคุณมึงจะดังไปไหน วาร์ปกันทำพี่เหรอ โอเคครับโอเคฮะ โอเค โอเคอ้าว
นี่มาล้มนี่มาล้มนี่ ดี
คุณเอ็มครับ คุณเอ็มครับช่วยกันยิงมังกรหน่อยฮะ
อันนึงครับอันนึง
ครับ
กินผมกินในนี้เพื่อ บำรุงพลัง เอาลูกเอาลูกตา Slender อยู่ตอนนี้เอ้ยลูกตานั่นเฮ้ย
ตอนนี้ผมแทบไม่เห็นอะไรเลยฮะ
ไปไหนคุณอยู่ไหนครับตอนเนี้ย
อยู่เอ่ออ้าว ไม่รู้สิครับ เห็นรู้มังกรมันตรงมาหาผมแล้วล่ะครับ ฟันทีนึงสิฟันทีนึง ตีทำพี่ โอเคครับเห็นแล้วครับ ไอ้
คุณเอาดาบอะไรให้ผมเนี่ย
อะไรครับ เอ้ยเอ้ย คุณเองครับช่วยกันยิงมังกรหน่อยฮะช่วยกันยิงมังกรหน่อย
ตุ๊กตาเยี่ยม เฮ้ย
อยู่
กินกินแอปเปิลกันครับ
อู้อยู่ไหน
เฮ้ย
โอเค
ไม่ได้แดกครับ
นะครับผมหลบหลังเสาฮะ เออ
ตอนนี้ผมต้องการจะยิงมัน
อืมอืมไม่โดนไม่โดน คุณธนูไฟเลยเหรอครับ
ทำไมครับ
ผมธรรมดาเอง อ้าว โดนสิพี่มึง เอออ้าว ฟัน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 อะไรครับอะไรอะไรอะไร
คุณระวัง เกือบไป
อื
ขึ้นไปเร็ว ลงมาเร็ว
มโดนโดนสักทีสิมึง
ปากเอ้ย
โดนสักที โดนสักทีดิ เฮ้ย ยุบสักทีครับเลือดคุณปาไปไหนนะครับ ลูกธนูผมเหลืออีก ไม่มากแล้วนะ เออ
ผมใช้ดาบอย่างเงี้ยครับตอนนี้
นะครับผมขอ Ender Pearl หน่อยครับ
เอ้ยเอาอะไรนะครับ
ขอ Ender Pearl หน่อยครับ
เอา
ผมจะขอขึ้นไปอยู่ข้างบน หน่อยนึง เลยแน่นอนเลย นั่นไง เลยจริงด้วย
เฮ้ยแอปเปิลทอง
ไอ้ ยิงดิ ยิงมันดิ โอเค ไอ้ไม่โดน อือ อ้าว ไม่โดน
เอาวะหายไปไหนวะโหมากเฮ้ย
อยู่นี่ครับ อยู่นี่ อยู่ อยู่ทางผมอะครับ อยู่นี่ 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 อยู่
เอ็นเอ้ยเยี่ยม ตอนนี้ผมต้องการลูกตามันมาก อย่าอย่าอ้าปาก อย่าอ้าปากอย่าอ้าปาก อย่าอ้าปากสิ
โอเค โอเค
อ้าปาก อ้าวเฮ้ยหายตัว เฮ้ย อย่าอ้าปากดิ อย่ามาหยองเอ้ย
ไม่โดน ทำไมถึง
คุณ
ครับ
คุณอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยอยู่นู้นเอง
อะไร
แอปเปิลทอง
ทำ ทำไมถึงไม่ ไม่ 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 เอ้ย ใจเย็น ใจใจ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ใจเย็นดิ
จะขึ้นไปอยู่จะขึ้นไปอยู่ข้างบน
ผมขึ้นไม่ได้ครับ
อ้าว
เออ เออ สองดอก สาม สอง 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 สองดอก อื้อหือ ไม่โดน ไม่โดน อือ อือ ฟัน ฟัน ยิง
กิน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 
ยิง ยิง โอเคครับ มึงมา มา มานี่ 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 หืม เสียงดังมาก
อยาอยาอยา ผมกำลังกำลังคุ้มกันคุณอยู่เนี่ย
ครับ เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนนะ
ไอ้มังกรไอ้มังกรเหี้ยอืมผมผมได้ทุบหลายทีแล้ว
เออ <chuckles>
เฮ้ย
ยิงมันครับ ยิงมัน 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 เสียงดังมากครับแถวนี้
จะจะวับ
แถวนี้เสียงดังมาก เสียงดัง เสียงดังมาก โอ้โห ไม่โดน ครับ ผมยืนนิ่งๆแล้วครับเนี่ย <coughs> อ้าว อ้าว เอาดิ โอ้ย ไม่โดนสักทีเลย
เออเฮ้ยแอปเปิลทองแอปเปิลทอง
อ๋อ ธง อ้าว ไม่โดน
เขาไป จะ
อ้าว
จะไปอยู่บนนู้นอยู่ถึงไหมโอ้โห
<laughs>
เออ
เลือดเหลือเยอะไหมครับเนี่ย
เต็มปิ๊บครับ
เออตกขนาดนั้นน่ะเหรอครับ
ใช่ครับแอปเปิลทองครับ
อ๋อ
ผมเล่นไม่สเต็ปครับ
<chuckles> ผมยังไม่ใช่
อ๋อ
ยังผมยังไม่ต้องใช้แอปเปิลทองสักลูกเลยครับ อ้าว อย่างนี้สิ
ผมต้องกินตลอดเวลาครับไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้
ครับ <chuckles> ยิงมัน โอเค เอาไปโดน
มันฟื้นฟูอยู่ประมาณครึ่งนาทีครับ
ครับ
ผมต้องกินทุกครึ่งนาที
อือ เออ เออ
มาแล้วอูน
อือโอเคครับยิงไปแล้วครับ
ไปกิน
โอ้โหแม่นคุณแม่นมาก
อุ้ยโอ้โห ไม่ครับ
โดนเต็มๆมาเลยครับเมื่อกี้นี้
ผมยังผมยิงแค่ลูกเดียวนะเนี่ยยังไม่ได้ยิงเลยยิงมันอย่างเดียว
ครับ ไอ คุณอย่าเพิ่งไปยุ่งกับ Enderman มากเลยครับ
ทำไมครับ
ช่วยกันยิงมังกรก่อน
มันจะกัดผมมันนี่มันก็เลยอยู่เฮ้ยเยี่ยม
ก็อย่าไปมองหน้ามันสิครับ ผมขอโดบยาก่อนโดบยา
จริงเหรอไม่มองหน้ามันไม่ทำเราเหรอ
ครับ มันเป็นพันธมิตรครับผมยังไม่เคยโดนมันตบเอ้ยโดนนะครับ
เนี่ยอื้อหือโคตรเกลียดเลย
เงยเงยหน้าไว้ฮะอย่าไปมองหน้ามัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้ว
ครับ เมื่อกี้เสียงแล้วครับ ไอ้มานี่ไอ้มังกรมังกร อันเดอร์ มาแล้วครับมันตรงมาหาเราแล้ว ยิงไม่ดึงดอก เอาเอาขวานสับหัวซะแล้ว ยิงอีกหนึ่งดอกเอ้าไม่โดน นะครับผมจะรอฟันมันฮะ ลงมาเด้ลงมาเด้ คุณลงมาสิครับ อือ อ้าว โหซิกแซกเหรอ คุณคุณบินได้เยี่ยมมากเราเราขอชมเชย
ว้าย
ยิงโอ้โห อ้าว <laughs> ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยครับ เอืออ้าว โอเคครับคุณแม่นครับผมยอมรับครับ คุณแม่นมาก เอออ้าว อ้าว ยิงมัน ครับ เออมันลงมาแล้วเอ้ยตัวอะไรตบตัวอะไรตบ เอาเอาไงเอาไงเรา โด เออ เอาเลย โอเค อือ อือ อืม โดนสักทีสิ
คุณยิงไม่โดนเหรอครับ
ครับ <laughs> ไม่ค่อยจะโดนเลยครับผมยิงอ้าวจะจ่อยยังไม่โดนเลยครับ เออ เออโดนแล้ว โดนแล้วเอ้ย โดนโดนโดนแน่ ครับเดี๋ยวรอมันลงมาดีกว่าเปลืองมากครับเปลืองลูกธนู เหลืออยู่นิดเดียวเองครับลูกธนูตอนนี้ฮะ โอเค โอเค เออ ยิง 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 เออ ยิง อื้อหือ จะโดนได้ ได้หรือยัง ไอ้ ครับ อีกนิดเดียวครับ เราจะบรรลุแล้วครับ
ว้า
อะไรครับ
ว่าครับ
อ่ะยิงไว้
อืม
ยิงไว้ก่อน ยิง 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 ไม่โดนเลย อะไรเนี่ย เอา คุณขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นครับ
ใช้ธนูครับ
ทำไมคุณยืนได้ล่ะครับ
ไม่รู้สิครับ
คุณ คุณยืนตรงนั้นได้ยังไงอะ อ่า ผมอยากยืนบ้างอะ
<laughs>
เออ เออ มา มาให้ยิงซะดีๆ ไอ้ นิดเดียวครับ นิดเดียว อ้าว
ยิงสบายมากครับตรงเนี้ย โดนทุกเม็ดครับ ไม่ต้องห่วง
อืม อือหือ มาครับ มาหาผมแล้ว มาหาผมแล้ว อ้าว อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
ง่ายครับ
อยู่ไหน
เฮ้ย
อื้อ ตก
แอปเปิ้ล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 
อือ
ไหนหายไปไหนแล้ว โอ้โหแอป
นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่
สเลน Slender
Ender ครับ Ender
นั่นแหละครับ เรียก Slender Man ทำไมผมเรียก Slender Man เนี่ย
ไม่รู้สิครับ ไอ้ จะวิ่งไปไหนเนี่ย มังกรอยู่ตรงนู้น ตรงนู้น
เฮ้ย
ตรงนู้น
จะตายจะไปจะไปทายแล้ว
ตรงนู้น เอ้ย นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
ไม่มียิงแบบ auto เลยครับธนูเนี่ย
<laughs> ไม่มีครับ
จะขาดให้หมดเลย
ไอ้ ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนอ่ะ ไม่โดนสักที เอ้ย เมื่อไหร่จะโดน ฮะ เมื่อไหร่จะโดน อีกนานไหม
โอ้โหแม่งมองอะไรกันเนี่ย
อืม
ครับคุณคุณอ้อ
ไม่ ผมไม่ต้องใช้แล้วครับ อ้าว มังกรหาย โอ้โห อยู่นี่ อยู่นี่ อ้าว อย่าหนีสิครับ ไอ้มังกร ไอ้ เย
เฮ้ย ยังไงค้รับ
เรียบร้อย อี พี อี พี อี พี
มาได้อะไรครับ
มันได้ อี พี เยอะดีครับ
เยอะมากไหมครับ
เออ น่าจะเยอะอยู่ครับ แต่ผมไม่ต้องการอีพี
นี่คืออะไรครับเนี่ย
ครับ อะไรล่ะครับ ก็จุดวาร์ปกลับอะครับ
ยังไม่อยากกลับครับไอ้พวกนี้มันสนุกดี
<laughs> รู้สึกว่าวาร์ปกลับมันน่าจะมาใหม่ได้ มั้ง มั้งนะ ไม่แน่ใจฮะ มาดิ มาดิ โอเค ไปดิ
เราต้องไปพิชิตด่านในนั้นต่อนะครับนรกนะครับ
อะไรครับ ครับ ไปต่อกันเลยครับ
ไปเลยครับ
ไอ ไอ กลับเลยนะครับ
กลับเลยครับ
ครับ กลับกันเลยครับ โอเค โอเคครับ จบไปแล้วครับ
เยี่ยม โอเคครับไม่ครับ
เอ่อ อย่างแจ่มแมวอ่ะ <laughs> สุดยอดครับ
อ่า
อ่า ครับ ผมก็จะตัดตรงนี้ไปครับ ก็
อ่า
อะไรครับ ตรงนี้ผมไม่อยากรู้ เอ่อ ขอตัดเลยครับ อ่า